สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพี่ฟายนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เมื่อกี้ร้อนเนาะไปจอดฝั่งนู้น <laughs> แต่ฝั่งนู้นเมื่อกี้ร้อนนะผมอันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรแบบ
ร้อน
พักเนาะเอาง่ายๆพักเพราะว่าเราขับรถเดินทางมาไกลบางทีก็ต้องพักด้วยนะวันนี้ก็พารถจอดพักแล้วก็พามาเดินดูรถสักเล็กน้อยเนาะครับผมนั่นเนี่ย อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรก่อน
มาดูน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
โอ้น้ำจิ้มเรียกไว้น้ำจิ้มเนาะเป็นน้ำจิ้มเนาะเข้าใจไหม
ใช่ เดี๋ยวจะมีคลิป
FC เราจะมีคลิปเต็ม
เดี๋ยวจะมีคลิปเต็มแล้วก็มีสตาร์ทให้ดูอยู่นะคะ
มันจะทันไหมล่ะกลัวมันจะไปก่อนละสิ
<laughs>
ว่ามันจะไปก่อนนะมาถ่ายให้ดูนะเมื่อกี้มันร้อนก็เลยมาถ่ายให้ดูคันนี้ก็
ใช่
สีสวยไหม
สวย
ดูไหม
แอดมินยังอยากได้ทาสีไม่ขาดด้วย
ตัวจริงยังสวย ภาษีไม่ขาดแต่ไม่ได้ขายให้แอดมินพี่ไฟเอามาขายให้ FC ครับแอดมินหรือทีมงาน
แต่ แอดมินชอบนะคะนี้บอกเลย
ไม่ได้ครับผมอันนี้เอามาให้ FC นะจะเป็นแอดมินหรือทีมงานก็ไม่ได้นะผมจะบอกให้นะเอาให้ FC อย่างเดียว
ดู น้ำจิ้มน้ำจิ้มให้ดูนะ
น้ำจิ้ม
แล้วก็โอ้ฝั่งนู้นต้องดูฝั่งนู้นด้วย
ต้องดูฝั่งนู้นนะปั๊มเนี่ยโอ้โหไฮไลท์นะคันนี้นี่รอที่ปั๊มนะขี่ไปไหนสาวก็เท่สาวก็กรี๊ดนะ จานแต่ง น็อตแต่ง น็อตแต่งจานแต่งปั๊มแต่งโอ้โห
ใช้ได้ด้วยโอ
พอแล้วเอาแค่นี้พอ
้
เอาแค่นี้พอนะครับคันนี้คือขนาด แอดมินทีมงานยังอยากได้แต่พี่ไฟไม่ขายให้นะ
ใช่ สีนี้นี่บอกเลยนานๆจะเข้ามาที
อุ้ยคันนี้ก็ ยังไม่มีราคาเราจะลงให้ดูก่อนเราจะมีน้ำจิ้มทำคลิป
ใช่
ให้ดูอีกครั้งนึงเนาะ
ใครที่สนใจอยากได้ แอดมินแนะนำว่าอย่ายึกยักอย่ายึกยักเพราะว่ามันจะแพ้คนที่เข้ามาทีหลังพี่ผมเอาเลขบัญชีด้วยปุบปับปุบปับ
เอาเลยป่ะ คน ปิด คนถามส่วนมากยังไม่ทันเท่ากับพี่ผมเอาปิดเรียบร้อยมีคนนี้ได้ไปก่อนผมจะบอกนะมีคนแพ้แบบนี้หลายคนแล้วเนาะ
ใช่ ใช
คันนี้ก็คือสวยๆนี่พาดูเป็นน้ำจิ้มสักเล็กน้อยเนาะก็
่ อุ้ยแล้วพี่ไฟวันนี้นะแอดมินเข้าไปตอบเพจใช่ไหม
ครับ
อาจจะเป็น FC คนใหม่เนาะอาจจะ FC ใหม่
FC โอ้ไม่
ถามมาค่ะหนึ่งFC ก็ถามตึ๊ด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 พอมาถึงสุดท้าย FC บอกว่า อะไรนะประมาณว่า ถ้าผมสั่งแล้วนี่ ผมจะได้รถจริงอยู่ใช่ไหมครับเลย <laughs> แอดมินนี่
ไม่ ร้านขายรถนะพี่ไฟขายรถนะ
stun ไป 10 วิเลยไม่รู้ว่าจะตอบยังไง
พี่ไฟขายรถ ขายรถก็ต้องได้รถนะไม่รู้ก็ซื้อยัง่ไงไม่รู้แต่ถ้าพี่ไฟขายรถก็ต้องได้รถเนาะซื้อกับพี่ไฟก็ต้องได้รถครับซื้อรถได้รถซื้อเครื่องบินก็จะได้เครื่องบินนะแต่พี่ไฟไม่ได้ขายเครื่องบินพี่ไฟขายรถนะ
ใช ใช่
ได้แน่นอน
ใช่
เนาะนี่มีตัวตนให้ดูเนี่ย
แต่ก็
เนี่ยพี่ไฟให้เห็นหมดทุกหน้าเนี่ยเอาชื่อพี่ไฟด้วยไหมเอาชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยไหมเนี่ยนะเห็นหน้าครับผมเนี่ยเนาะเราขายรถจริงเราจริงเราจะไปกลัวอะไรเห็นไหมพี่ไฟเอาหน้าพี่ไฟมาลงนะ
<laughs> ใช่
เห็นไหมเนี่ย
แต่ก็อาจจะเป็น FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามเนาะ
อาจจะเป็น FC ใหม่ถ้าเป็น FC พี่ไฟเขาจะรู้หรอกครับผมนะนี่พาเดินดู
ใช่ แต่ว่าก็เป็นคำถามที่แบบแอดมินก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงก็
แอดมิน stun เลยนะ
stun ไปอยู่แล้วก็
ล้อที่สวยเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งขึ้นมาใหม่บ่เนี่ยล้อที่สวยเลยเห็นไหมเนี่ย
ใช่
เลี่ยมๆเลยเห็นไหมครับนี่
อันนี้ก็คือเจ้าของเขาติดไว้เฉยๆนะคะ
แต่มันไม่ได้เป็นอะไรเขาติดไว้เพราะว่าแบบเขาเรียกอะไรก่อนนั่งคนเดียว
ไม่ใช่ ใช่ไม่ให้คนอื่นนั่งด้วย
นั่งคนเดียว แม่คนอื่นนั่งอาจจะเป็นหนุ่มโสดหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่รู้
อาจจะเป็นแฟนหรือเปล่าแฟนเขาหวงไง
ไม่อยากให้ใครนั่งเนาะไม่อยากให้ใครนั่งด้วยก็ติดไว้เลยนี่ไม่ต้องนั่งขับก็ขับคนเดียวจบไปเห็นไหมสวยๆเนาะ
ใช่ <laughs> ใช่ สวย
โคตรสวยเลยครับ
ชุดสีสวยสวยใหม่กริบ
ไม่คิ้วสีแหละเอาแค่ว่าชุดช่องล่างเนี่ย
เอ้ย ตอนที่เราไปเอาอะพี่ไฟเจ้าของเขาบอกว่าคันเนี้ยน่ะไม่ค่อยได้ขี่นะเพราะว่าจอดไว้ที่หอเฉยๆเพราะว่าเขาเหมือนเขามีรถหลายคันแล้วคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานก็คือแต่งแล้วก็จอดไว้เฉยๆ
ไม่ค่อยได้ขับด้วย แต่งแล้วก็จอด
ใช่
ใครได้ไปถือว่าคุ้มเลย
ใช่ค่ะ
ขนาดชุดหน้าก็ เกินต้านแล้วครับน้องๆชุดหน้าเกินต้านแล้วครับนี่ล้อสวยๆครับผมมีปั๊มมีไล่น็อตให้ดูสวยๆนะครับน้องๆพอแล้วพอแล้วหัว
อยู่ น้ำจิ้มใช่ไหมคะ
น้ำจิ้มพอแล้วเอาแค่นี้พอเนาะยังไงใครที่ฝากติดตามก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดไลค์กดติดตามดีกว่าเนาะเวลารถเข้ามาจะได้เห็นนะอย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วยนะเวลารถเข้ามาจะได้เห็นก่อนเพื่อนนะบางคนนี่ไม่ทันเนาะบางทีแบบไม่กดกระดิ่งเนาะเวลามีรถเข้ามาเนี่ยไม่ทันเพื่อนคนอื่นเขาซื้อไปก่อนแล้วเพิ่งจะเห็นอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ เนี่ย ใช่ ใช่
แนะนำกดกระดิ่งไปด้วยเนาะเวลาเราลงคลิปลงอะไรไปใหม่หรือมีอัปเดตก็จะได้เห็นก่อนเพื่อนเนาะอันนี้ก็เอามาฝากเป็นน้ำจิ้มเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคลิปหน้าจะพาดูอะไรอย่าลืมฝากติดตามนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย